ก็เสียบเข้าเหมือนกันกับแบตทั่วไปเลยนะครับพอเสียบเสร็จปุ๊บมันแรงขึ้นนะครับดูดิ นะครับนี่เอามาเสียบ เห็นไหมครับ ดูเสียงดิเสียงแรงต่างกันไหมล่ะครับนี่ ดูนะครับเสียบเข้าไป ล็อก ปัก ดูความแรงนะทุกคนนะ โอ้ ทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหนี่โคตรแรงเลยนะเมื่อแบตเตอรี่ที่เขาแถมมากับเครื่องใช้ไฟฟ้าไร้สายทุกอย่างนะครับมันลูกขนาดเล็กนะครับความจุมันน้อยนะครับนี่เลยผมมีตัวนี้มานำเสนอกับแบตเตอรี่ลิเธียมครับทุกคนดูนี่ขนาดขาเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นขา MT นะทุกคนนะแต่ทุกคนดูดิเห็นไหมครับเซลล์มันต่างกันนะครับความจุมันต่างกันแบตตัวนี้จะมาแก้ปัญหาในส่วนของใครที่ใช้อุปกรณ์ที่ ไร้สายแล้วเนี่ยมันน้อยใช้ได้แป๊บเดียวมันก็หมดมันไม่แรงมันไม่จุใจมีตัวนี้มาให้เลยนะครับดูบอกตรงๆเลยนะครับพี่น้องโคตรแรงนะครับตัวแบตตัวนี้แล้วก็แบตตัวนี้นะทุกคนนะดูแล้วก็เข้ามาดูตัวนี้สามารถเช็คเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ได้เป็นไฟแบบนี้เลยขึ้นให้ดูนะครับเป็นขีดนะพี่น้องดูนะครับมันจะเป็นขีดเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่มีอุปกรณ์ไร้สาย มันไม่จุใจอะนะครับมันไม่จุใจมันไม่ทันใจวัยรุ่นมันไม่แรงนะครับมันใช้ได้แป๊บเดียวมันใช้ได้ไม่นานเอาตัวนี้ไปครับจบครบตัวเดียวเลยนะครับเลือกได้ใครที่สนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองตรงนี้แหละครับกดตรงนี้ดูราคาแล้วก็ดูขนาดของแบตได้นะครับผม